วันนี้มาชม นะฮะ Forza350 Smart Key ครับ นี่ดูหน้าจอ มาชมรอบคันกันนะครับ วันนี้เป็นสีน้ำเงินครับ วันนี้พร้อมปล่อยที่ จังหวัดกำแพงเพชรครับ ชมไฟหน้าครับ สวยงามครับ สีฟ้าครับผม ไฟท้ายสวยมากครับ เป็นตัวใหม่ 2022 นะครับ แล้วก็ปรับปรุงหลายๆอย่าง ให้ดีขึ้นมากว่าเดิม นะฮะ ใครพร้อมจองก็ตอนนี้เหลือสีเทานะครับ ที่รับได้เลย นะ ขี่ดีครับ มีระบบ traction control นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ traction control ที่ใช้ ตัด กำลังเครื่องขณะที่ล้อหลังฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดครับ ถ้าเรากดค้างไว้ปุ๊บมันจะปิดนะครับ กดค้างไว้ก่อน เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดล้อฟรีดริฟต์ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราปิดสวิตช์เปิดปิดใหม่ก็จะเปิดทุกครั้งนะครับ ดูความสวยงามของหน้าจอ ชิวไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ ชิวไฟฟ้าปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะฮะ ว้าว น่าเอาไว้ใช้นะครับผม จะใช้ในเมืองก็ได้นะครับ ถังนี่ขนาดใหญ่มากครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะ เปิดเบาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องกดมาตรงนี้ก่อนนะฮะ จะมี seat fuel เนี่ยครับ ต้องบิดกุญแจมาตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดเบาะได้ เดี๋ยวก่อน เปิดแล้วก็ดังแก๊กขึ้นมาครับ นี่นะฮะ จะเป็น ใต้เบาะครับ นะฮะขนาดใหญ่มากครับ ออกทริปนี่ไม่ต้อง ติดปี๊บเลยก็ได้ครับ ถ้าแบบไปแบบไม่นานนะครับ ไปแบบ 3-4 วันนี้ได้เลยนะ แต่มันใหญ่มากครับ ใหญ่มาก เอาเด็กไปนอนได้เลยนะฮะ เด็กเล็กนะครับ ไม่ใช่เด็กนักศึกษานะครับ นะฮะ ดูครับ สีน้ำเงิน โอ้โห สวยงามครับ โอเคครับผม ฝากไว้นะครับ เซลชา 090-888-4653 ครับผม ฮะ